ได้การเลขไดๆเป็นอะไดรการแล้วเป็นไดไมันจะเป็นอะไดรได้การมันคือบัวนั่นพงษ์วันนี่ได้การแล้วเพียงแต่ว่าตัวเต่านี่ต้องต่ำลงมุมง่ายเต่านี่ไหมเก็บเลยโมจิจ้มันคักอยู่เลยว่าว่าตรงนี้บาตนี้ไอ้มึงเปลี่ยนหูไฟเรื่องซื้อรถไปนี่รถมึงซับเขาไปอีกหน่ซับเขาไปอีกให้มันตรงง่ายมัน ใหญ่ใหญ่มันบางเงี้ยมันบางไอ้มึงกลมาสะก่อนหนอยมึงกลมาสะก่อนหนอยมึงกลลงสะก่อนบกกลก็ได้เด้อะใหญ่มันเงินขึ้นปะโอ้โกลกลต้องกลดิบกกลบ่ได้ว้าวหลวงลูกนั้นตีนมันบ่ได้บ่คอสคือตีนมันอยู่เวียนมันบัว่ามันแทงแล้วนี่ตัวนี้มันมันถึงแทงบ่ได้มันถึงต่างกลบ่ได้นี่กลบ่ได้กลบ่ได้ข้อคอนที่ปลูกจะคุณเรือคุณเลือนี่มีแต่ปูนได้มาอัดเลียนอัด แก่ังได้ว่าเบื้องนาวันรดการดี้นิดทุกข้างหลังคิดอยู่หุ้งเปล่ิดอยู่หุ้งเปล่าเปล่าคดแต่ไหนเออดักลงขบวนาะอันว่าตาม้ก็ตามแล้วแต่ว่าครยังไม่ได้ใส่อย่างอยู่วายก่มาเบื้องเอาโ้นกล้วยนิดนึงตดเอาต้นกล้วยตดเม่อตดเมื่อตเม่ตาเ็นอย่างไรบ้างนี่ตาล้วลกนีก่อน เป็นแล้วพี่จะน่ารักมาุให้มึงทมซะพงเปลวนี่อ๋อมันช่เป็นนองเจ้าแทงไม่บาดนีจอแสนแงไม่เจ้าพี่โอ้ป่าจอมันไ้มันงยนขึ้นมาโอ้มันโมงเยนเอออาสักรงไปได้บ่ะกขี่กับพวกพ่อแามนี่ได้โคเฮดอยู่เตาใหญ่ มือเหรเออนี่นี่นี่เห้มันแยนขึ้นนี่เดี๋ยวนี้มึงเอาออกผีมันบ่มึงเอาออกซื้อนี่มันบ่เออเป็นลุมประมาณนี้ทีแรกฮะนี่ลุมได้อยู่งลุมได้อยู่งไอไอไอมึงเจาะวางผีเด้อบาดเด้อไอมึงเจาะผีเด้อไอมึงเจ่อไม้ไอยเจ่อไอจอลองลงไปหาหู้นี่ละไอ้มันซื่อกันนี่มึงมึงปิดนี่ ปิดดีๆเลยบาดนี่ปิดพงนี่นี่ดีบวบ่กเ่อกี่ยวให้มึงปิดพงนี่มึงจ่อมึงนี่บุยะเพื่อนมีแก้ปัญหาบาดท่าถ้ามันโบดูดทุบบาดโมเมนต์รอมือหรือเมียนี่มึงมามมมมมึึึงงงาาแตงตัวนี้อีกบาดนี่เดี๋ยวคอยนี่ปั้นตัววะนี่บ่มึงมาแตงตัวนี้อีกเด้อมึงเอา ไม่กาดพี่เสือมาเลยเสือมาเลยวัชิเห็ดอยู่โอ้โหเฮ้ยมาเลยก้อนมาจาดังเฮงสี่แล้วัสิทุบท่อนี่สิแท้วัสิทุบท่อนี่พี่ได้เข้าห่ะขอก้อนสิเห็นมาเลยก้อยขึ้นโหแล้วเราไม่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 มาหวงไปยังก็ได้มึงโอบมาผีพี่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 ปากมันผีเลยเออแล้วแต่เอาออกมาผีแยังคักก็เอาออกมาพี่เลย เอออกซุ่มนน่พวงมันได้ชอออกไปอีกข้างๆนมนจะพังน้มี่อออกไปอีกพงมันได้อยู่หนิช่อต่างๆหนตเล่กๆเอาท่อผมาซุกเพิ่นี่เลยวคว่าท่อนี่พอดีคยว่านี่ยนี่นองอันบริไซพี่ตือเออเจ้พอดีวว่าพอดีแลยเราไงพูดเราเอาไงพดปากไฟเลยนี่เราอาไงพูดฮานาขราเอหญ่เลยคนว่าพอดีเลนท่อนี่ขนาด เนีนก้นมันกนุ่ยผู้นาเสือหมอกเสียดายกลนเท้าหัวมีผมของเจ้าตัมันเตะมัเละเรเลยก็ชุบย่างเดียวได้ผมนีแล้วเนาะขันเอาเยงคักแล้วนี่คลิปนี้จบเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ